ความอร่อยไปในทาง กาม นั่นก็ไม่ต้องพูดถึง มันก็ครอบงำใจมาก แต่ว่าความอร่อยไปในทางภพ ที่เขาเรียกว่าภพ ภาวะเนี่ย ยิ่งร้ายไปกว่ายิ่งลึกไปกว่า ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ฟังดูดีๆ ว่าความอร่อยในทางกามกามารมณ์หรือกามคุณนั่นน่ะก็ไม่ใช่เล่น ที่ดึงดูดใจหรือครอบงำใจนะ แต่ความอร่อยในทางภพ พอสำเภาพอพานนั่นน่ะยิ่งไปกว่าอีกร้ายกาจยิ่งไปกว่าอีก แล้วถ้าจะจัดกันแล้วก็ต้องจัดว่าอันตรายกว่าหรือน่าติเตียนกว่า ให้ได้บริโภคอะไรร่อยๆอร่อยๆทางปากทางท้องอะไรอยู่นี่ หรือทางเนื้อหนังก็ตาม แต่ถ้าความโมโหทางตัวกูของกูเกิดขึ้นแล้วก็ หมดไปเลยหมดไปเลย จะไม่รู้สึกรักจะไม่รู้สึกอร่อย อำนาจของไอ้ตัวกูของกู ที่ไปหลงความอร่อยอร่อยในทางภพนี่ความเป็นนั่นเป็นนี่มันยิ่งไปกว่าที่จะไปอร่อยทาง กามคือเอานั่นเอานี่ นั่นกิเลส ที่หยาบที่เลวที่สุดนั่น ไม่ใช่เรื่องกามารมณ์ไม่ใช่เรื่องราคะทางกามารมณ์ แต่ได้แก่กิเลสที่ทางโมหะเป็นตัวกูเป็นของกู กิเลสที่เลวร้ายที่สุดที่ต้นแรกอันดับแรกหรือเบื้องต้นที่สุด แต่เดี๋ยวนี้คนโดยมากเข้าใจว่าไอ้เรื่องราคะเรื่องกามารมณ์อะไรเนี่ยร้ายกาจอยู่ก่อนนัมเบอร์หนึ่งต้องอะไรก่อนนี่ติเตียนกันก่อนนี่ แต่ตามหลักธรรมะไม่ใช่อย่างนั้น กิเลสเกี่ยวกับภพเนี่ย เลวหรือร้ายหรืออันตรายก่อนยิ่งกว่ากิเลสเกี่ยวกับกาม การที่ไป มุ่งมั่นที่จะละกิเลสเรื่องเกี่ยวกับกามก่อนเป็นเบื้องแรกนี่ดูจะเป็นความโง่ที่สุด คือมันผิดหลักธรรมชาติ ข้อนี้เห็นได้ง่าย จาก หลักธรรมะที่บุคคลละแล้วจะเป็นอริยบุคคล เป็นปุถุชนอย่างนี้จะเริ่มละกิเลสอะไร จึงจะเป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอริยบุคคลขึ้นมา ก็ดูเช่นอย่าง สัญโยชน์10ประการ มีอยู่10อย่างนั่น สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสกามราคะปฏิฆะรูปราคะอรูปราคะ มานะอุทธัจจะอวิชชา ไอ้สามอย่างแรกคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสนั่น เรื่องตัวกูของกูที่โง่เง่านั้น ไม่เกี่ยวกับราคะเลย พระโสดาบันไม่ละกิเลสเกี่ยวกับราคะ สิ้นเชิงได้ หรือก่อนหรือละก่อนกลับไปละเรื่องสักกายทิฏฐิคือตัวกูของกูที่หยาบที่เลวที่สุดเป็นนัมเบอร์หนึ่ง แล้วจึงละวิจิกิจฉาคือตัวกูที่เอาแน่นอนอะไรไม่ได้ เป็นนัมเบอร์สอง เรื่องละสีลัพพตปรามาสตัวกูที่ดันทุลังติดตั้งอยู่ในความงมงายเป็นอันที่สาม ละได้สามอย่างนี้ก็เป็นพระโสดาบันเป็นพระอริยบุคคลโดยสมบูรณ์ในขั้นหนึ่งแล้ว ต่อไปจากนั้นจึงจะละ ราคะปฏิฆะ ในเรื่องราคะในทางกามารมณ์มาเป็นอันดับที่สี่ สำหรับพระอริยบุคคลถัดขึ้นไป ในประเภทที่สองคือ คือประเภทที่สามคือพระอนาคามีนู่น พระสกิทาคามีก็ยังเล่นงานมันไม่ได้ ไปเล่นงานราคะปฏิฆะกันในประเภท ในชั้นพระอนาคามี พระอริยบุคคลอันดับสาม ราคะที่ตัวกูของกูที่ละเอียดยิ่งไปกว่านั้นไม่เกี่ยวกับกามคือรูปราคะอรูปราคะนั่น พระอรหันต์พวกเดียวเท่านั้นที่จะละ ต่อไป ละรูปราคะอรูปราคะมานะสัจจวิชา ถ้าว่ากามราคะเป็นเรื่องต้นตอ เบื้องต้นร้ายกาจจนต้องละเป็น number หนึ่งแล้วมันก็ต้องมาเรียงอยู่ number หนึ่ง ไม่ไปเรียงอยู่ number สี่ ถ้าสำหรับพระอนาคามีจะพึงละโดยตรง ไอ้มาเรียง number หนึ่งคือสักกายทิฏฐิ คือตัวกูของกูที่ยกหูชูหางท่วมฟ้าท่วม ดินไปเลย มันจะต้องสนใจว่าไอ้เรื่องตัวกูของกูนั่น เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องปัญหาใหญ่เป็น ประเด็นใหญ่ สักกายะแปลว่ากายของกู ตัวกูนี่ สะแปลว่า ของกู ของตนกายะก็แปลว่ากายสักกายะหรือสักกายะนี่แปลว่ากายของกู กิเลสหยาบนี่ตัวกูหยาบๆนี่ต้องขูดเกลากันก่อน เรามีความแน่ใจในการที่จะละจะฆ่ามันด้วย ก็เลิกความงมงาย ที่เคยดันทุลังเอาไว้ด้วยความงมงาย จะด้วย เนี่ยมันเป็นเรื่องละตัวกูทั้งสามข้อเลย จึงจะเป็นพระโสดาบันขึ้นมาได้ ส่วนเรื่องกามราคะนั่นมันยังยาก ไม่ใช่ว่าจะมีกันเต็มที่เนี่ยมันก็มีอย่างเบาอย่างพอสมควรนะ พระโสดาบันจะมี กามราคะอย่างนี้มันก็มีพอสมควร แต่ก็ไม่ถือว่าละได้ แต่สักกายะคือตัวกูหยาบๆเร็วๆนี้ต้องละก่อน ถ้าใครไปหลงคิดอยู่ว่า เรื่องราคะเป็นเรื่องต้องจัดการก่อนแล้วก็จะทำไม่ได้ เหมือนกับจับปูใส่กระด้ง มัน ควบคุมไว้ไม่ได้ มันควรจะไปหันไปสนใจไอ้เรื่องตัวกูของกูก่อน แล้วก็ทำให้มันถอยกำลังทุพพลภาพลงไป กามราคะมันก็ซาไปด้วยกัน อย่างนี้เรียกว่าเป็นไปตาม กฎเกณฑ์ของธรรมชาติ มันก็เป็นเรื่องที่ทำได้หรือปฏิบัติได้เป็นสิ่งที่มนุษย์จะพึงทำได้ ถ้ามันผิดกับเรื่องกฎของธรรมชาติแล้วมันก็ยาก เรามักจะพูด ไปอย่างหนึ่งปฏิบัติมันอีกอย่างหนึ่ง เหมือนกับที่เขาแยกเป็นเรื่องฝ่าย ทางหลักวิชาและฝ่ายปฏิบัติ เช่นพูดว่าโลภะโทสะโมหะสามอย่างนี้พูด จนชินอยู่เลยโลภะโทสะโมหะนี่สามอย่างนี้พูด อย่างนี้ มันคล้ายๆกับว่าไอ้โลภะน่ะเป็นสิ่งที่ต้องเล่นงานก่อน เป็นสิ่งที่เราต้องเล่นงานมันก่อน แต่ในทางปฏิบัติ จริงๆมันกลายเป็นว่ามันต้องเล่นงานโมหะนั่นก่อน เหมือนที่พูด เรื่องสัญญชน์มันต้องเล่นงานตัวกูของกูประเภทโมหะในรูปของโมหะนะก่อน คือมันต้องฉลาดพอสมควรก่อนจึงจะไปเล่นงานในโลภะหรือโทสะได้